สวัสดีครับ พี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนครับผมบ่าวบอย ขวัญชัย Channel ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเขาดงคือเก่าครับบรรยากาศเด้อเช้าๆครับผมพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆน้ำหมอกตกครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวบอยพาพี่น้องเขามารอเบิ่งเห็ดเผาะครับผมพี่น้องครับฝากติดตามไปด้วยครับมาเบิ่งนำกันครับผม มาครับผม ได้อุปกรณ์ครับ <laughs> สิมีบ่ครับผมมาเบิ่งครับผม นะครับผมพี่น้องครับบ่าวบอยเห็นแล้วครับผมเห็ดเผาะครับ เก็บเห็ดเผาะนำกันครับผมพี่น้องครับ นี่พี่น้อง สามดอกครับ ครับผม นี่ดอกของงามๆครับพี่น้อง ตัวนี้ได้อุปกรณ์ครับสปีทีโอ คือบ่บุญนะครับผมปกติใส่แต่เสียมครับ นี่ครับอีกดอกนึงพี่น้อง นะครับ เห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะครับผมพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าครับ คนเต็มดงเยอะครับ นี่ครับดอกนึงพี่น้องครับ อันนี้ก็ครับ พี่น้องพอแล้วครับ นี่ดอกนึงครับผม ครับดอกนึงดอกนึงครับพี่น้อง นี่ครับผม เก็บเห็ดเผาะนำกันครับพี่น้องผม มาเด้อครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะเถาครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ มาบ่อยเห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วครับ นะครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับผม เก็บเห็ดนำกันครับผมพี่น้อง นะครับผม โอ้นี่เด้ครับดอกนึง โอ้พี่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 น้องผม พี่ครับพี่ครับพี่ครับ ดอกงามเลยครับผมพี่น้อง นะครับ มันมันมัน มันมันครับผมพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องมาเลยครับ พี่ทดพอครับผมพี่น้องพูด พูดนะครับผม พูดนะครับพี่น้องครับ มาครับมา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 ครับผมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อพี่พี่ดอกนึงครับผมพี่น้อง นะครับผมครับ ผมนะครับ นี่ครับดอกนึง นะครับผม กินเห็ดเพาะน้ำกันครับพี่น้องครับ นะครับผมพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำกันครับผมพี่น้อง มันมันครับผม คนบ่ทันได้ของมาฟังนี่ครับพี่น้อง นะครับ เต็มกำแล้วครับผมพี่น้อง ข้าวเดียวเต็มกำมือแล้วครับ โอ้ดอกนี้พี่น้อง พอเท่าครับ นะครับ เต็มกำแล้วครับ เต็มกำแล้วครับผมพี่น้องครับน้ำกันไปเรื่อยๆครับ พี่ครับพี่ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับผม นี่ เบิ้ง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 ครับผมพี่น้อง เก็บน้ำกันครับผมพี่น้องครับนะครับ พี่น้องผม นะครับ ดอกงามเลยพี่น้องผม พี่พี่น้องครับ ดอกแบบงามเลยพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำกันครับผมพี่น้องครับเห็ดเพาะ โพครับผมพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี้ครับมื้อนี้มาตอนสองครับผมพี่น้องคนก็หลายหลายครับมื้อนี้ บ่าวบอยเพิ่งมาหอดครับ นี่บ่ได้ใส่เสียมครับ ใส่ เจ้าผีมากวดเอาครับ ย่างหาแต่ดอกผลนะครับผมพี่น้องพี่ดีครับดอกนึงพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ เห็นอีกอยู่ โอ้ นี่ครับผม ครับดอกนึง ดอกนึงพี่น้อง ดอกนึงดอกนึงครับ พี่ครับดอกนึงครับ พี่น้องครับ นี่ครับอีกดอกนึงพี่น้อง เฮ้ ครับ เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆครับผมพี่น้องทีนี้ครับดอกนึง นะครับผม เห็ดเผาะโพครับเห็นนี้แล้ว เห็นนี้แล้วพี่น้องผม พี่น้องเห็นไหมครับ น้ำเคลียร์เอาเก็บเอาแต่ดอกมันโพนะครับผมพี่น้อง มากันครับผมพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องของบ่าวบอย ขวัญชัย Channel เด้อครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ ให้ทางช่องน้ำนี้เด้อครับฝากกดติดตามน้ำนี้เด้อพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวบอยเขามาในดงเก็บเห็ดเผาะครับพี่น้อง นี่ครับดอกนึงพี่น้อง ครับ มามาครับผมพี่น้องครับ เก็บเห็ดเผาะน้ำกันครับผมพี่น้อง นี่ครับดอกนึง โอ้ นี่ครับผม พี่พี่น้องพี่โอ้พี่ครับ มามาครับผม นะครับพี่น้อง นะครับ ธรรมดาธรรมดาพี่น้อง นะครับผม พี่พี่พี่น้องครับ เก็บกองไว้ก่อนครับผมพี่น้องพี่ พี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับดอกนึง นี่พี่น้องผม นี่ดอกนึง เก็บกองไว้เก็บกองไว้ครับ พี่ครับผมพี่น้อง มัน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 ครับ ครับดอกนึงครับ โอ้ ทั้งพี่มาทั้งพี่ นี่ดินเปลี่ยนมอมโบก็มา มอมโบก็มา ครับผมพี่น้องดอกนึง นี่ครับดอกนึงครับ นี่พี่น้อง โอ้ ไอ้มันเกิดอยู่ฟังทั้งผีไอ้ อยู่ฟังทั้งนี้มาหาเอาอยู่แถวผี ผีผีพี่น้องผีครับ พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องผมสี่ดอก ขนุนก็มาบอกขนุน สมุนครับสมุน สี่ดอกครับผมพี่น้อง พี่พี่น้องอีกสามดอกนึงครับผมพี่น้อง สี่ดอกครับผมพี่น้องขอบคุณนะครับ
บ่กลัวบ่
นี่นี่พี่น้อง พี่พี่พี่อู้สี่ดอกห้าดอกครับผม มันโพนะอ้ายนั่นนั่นนั่นดอกนึงแม่นว่าน่ะ ขนาดขาวๆ
อยู่มาเคลียร์แถวนี้
นี่แล้วเขาได้เอาตัวอยู่นี่ดิ อยู่แถวนี่แหละมันโผล่ขึ้นเต็มหนึ่ง
นี่ละแม่หาแถวนี่ละแม่มาเคลียร์เบิ่ง
นะครับผมพี่น้องพ่อบอยเอาอยู่หมองเดียวครับ นะครับ เอาอยู่หมองเดียวครับผมพี่น้อง ได้กำ ครับผมพี่น้อง เพิ่งเข้ามาครับผมพี่น้องครับ
ผมบ่ลงบ่
ได้แล้วครับ <coughs> โอ้พี่เขาดิ่งก็ได้ นะครับผม จุ่มกันครับผมพี่น้องน้องฟางอำเภอเมืองกับมาครับผม ขอบคุณแม่แหล่ครับมาแต่เสาขนาดครับ
น้ำใบไม้
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นที่พี่น้อง นี่ได้ไอ้ดอกนึง
นี่นี่นี่ นี่นี่
พุ่นที่ครับผมพี่น้อง ฟางเคลียร์เบื้องฟาง
เคลียร์ได้จังเห็น
ดอกมันโผล่กับนี้ฟางเก็บเอาแถวนั้นละไอ้เก็บเอาแถวนั้นละไอ้บ่ได้เบิ่งดี
เดี๋ยวจะเพิ่งห่างกันไปเลย
ครับผมเราฟังกับกำลังเก็บครับ
ที่ไหนก็ต้องเคลียร์ได้
เมียนเข้าเจ้าว่าท่านเขามานี่เข้าเจ้าอยู่เท่าสองคน ได้บ่ละฟัง
สองดอก
บ่อยู่พุ่นเนี่ย
ดอกสามดอก
หาก็มาบ่ อู้สองดอกบักไงเลยพี่น้องผมขอบคุณนะครับหนึ่งดอกนึงพี่น้อง หนึ่งดอกนึงครับ อืม อืม นะครับ
โอ้นะแม่สองดอกสามดอกละ
สี่ดอกแล้ว เดี๋ยวคนละสองดอก เอ้าถ้าพี่เขาไปใส่นี่โอ้ มีขางกระตาพี่เนาะ เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์พี่น้องเคลียร์เคลียร์ เห็นป่ะนะครับที่เขาดินเอาละพี่น้อง
บ่เคลียร์บ่เคลียร์มันก็บ่ออกด้วยเพราะว่าดิน ผมดอกมันฝน
คนบ่ทันได้สะครับ ครับผมพี่น้องหาเห็ดเผาะนำกันครับ นะครับ เพิ่งเข้ามาพี่น้อง ฮะ เห็นดีว่า พี่น้องดินเก็บทั้งคนครับ โอ้ยอยู่ใต้ก้นขางกระตาพี่ห้อยดินเอาครับผมพี่น้อง นี่ สองดอก
เกียร์
สองดอกครับ พี่น้อง
มาบ่อย กำลังกลัว
สองดอกบักใหญ่นะครับนี่ดอกนึงพี่น้อง โอ้พี่ครับ พี่น้องครับพี่น้องครับ
เกียร์เบิ่ง
น่ะ โอ้เห็ดเพาะเถาครับ พี่พี่พี่น้อง ดอกนึงครับพี่ห้อยดินเคี้ยวออกว่าจ้าพี่น้อง ดินปึ้งมาหนึ่ง
โอ้ดอก
เอาย่างกายบอกไอ้ เขาย่างกาย <laughs> ย่างกายมาทีนี้
สองดอกครับ
พี่ห้อยดินก็เห็นอยู่ครับผมพูดนะครับ อยู่ ข้างป่าครับ พี่ห้อยดินที่อีสานครับ
เนี่ยเบิ่งดีๆนะมันมันบ่ฝนเลยเด้ บางดอกมันบ่ทันละฝนข้อมูลออก
หลบอยู่นี่ครับผมพี่น้องดอกนึง เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับผม หาวิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง พี่น้องดอกนึง พี่ห้อยดินเป็นเคลียร์ขึ้นมาครับ เห็นอยู่นี่แหละครับผมพี่น้องแถวนี้นะครับ สิบกว่าดอกด้วยครับผมพี่น้องมองนี่
ได้อยู่ได้มองนี่ก็ได้
นุนเอวส่ง นุนเอวหวานบ่นุนเอวหวาน นุนเอวหวานนะครับทายางเป็น เอวหวาน เอวส่ง นะครับผมพี่น้องครับหาเห็ดเพาะนำกันครับ เนี่ยครับอีกสองดอกนึงพี่น้อง สองดอกนึงครับ นี่พี่น้องผม นี่ครับ นี่พี่น้องผม เอามาเคลียร์เบิ้งน้ำกันครับผมพี่น้อง ซิมีอยู่ครับผม นี่ดีครับดอกนึงอ่ามาเคลียร์เบิ้งทางนี้เบิ้งนี่ใต้เงานี่ นี่เขาโอ้สองดอกพี่น้องสองดอก อืม อ่า สี่ดอกแล้วครับผมพี่น้องสี่ดอกแล้วมองนี่ เห็นสี่ดอกแล้วครับ เป็นห้องอะไรพันนั่นดอกมันโพน ไปน้ำหยา เป็นอยู่ด้วยกับสี่ดอกนะครับ ลองเบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง
อืมไปใช้
ผู้ใหญ่หลายออกห้ามบอกออกว่าไรบ่ฟัง
มุดย่างเดียว
นะครับผมพี่น้อง
ย่างไป กินออกเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผมพี่น้องดอกอ่อนๆเลยครับผมพี่น้อง
เอาในป่า
เพิ่งออกครับนี่สองดอกครับผม ดอกขาวๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวแล้วพี่น้อง ดอกกระบอกโพ ฮะ แม่นบ่ล่ะ
น้ำมันเป็นจานขอไข่สั่น
นี่ครับดอกนึงพี่น้อง นี่ แม่เจ้ายังมาเคลียร์แม่ นี่ดอกนึงครับผมพี่น้องโอ้ผู้เฒ่าตาไก่พี่น้อง อู้ดีครับดอกนึงครับผม โอ้นี่ครับดอกนึงครับผมพี่น้องครับ
อ่อนมัน ไม่ได้ไปดึงไข่ก่อน เขาไม่โดนไข่อยู่เลย แม่นากิน
หามึงออกว่าไรแล้วน่ะเนอะ เข้าไปในดงนั่นนะ
ไม่นานออกได้ด้าน
ผู้ใหญ่หลาย นะครับพี่ห้อยดินเคลียร์อยู่กับกับน้องฟาง
มุดป่ามุด
เคลียร์เห็ดนำกันครับผมพี่น้อง มาเด้อครับผม พี่ครับผมพี่น้อง บ่บ่เห็นแล้วครับผม นี่พี่น้องครับ พอครับ หาเห็ด พอนำกันครับผมพี่น้องครับมาเด้อครับผมพี่น้อง มาเก็บเห็ดพอนำกันครับ เขามาเลิก เขามาเลิกแน่ครับผมเพราะว่าคนอยู่ข้างนอกหลายหลายครับผมพี่น้อง เห็ดออกอยู่สมองครับผมพี่น้อง ย่างหนี หนีกระเจ้าครับ มีคนเป็นเขามา มีคนออกรถจอดเต็มหนึ่งพี่น้องผม อืมกับบรรยากาศ ให้โด่งครับ ใหม่ๆครับผมพี่น้อง ฝากรุ่นฝากติดตามฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำมีด้วยครับ นี่ครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับ พี่น้องครับ แม่แหล่เห็นบ่ ลูกฟาง แล้วตาดีบ่ <laughs> เห็นอยู่สามดอก เห็นอยู่นี่สามดอก มันก็สิมีอยู่บ่จัก
ไปตาลายไปกลมที่หลาย
อะไรกันน่ะ นี่อายาไปสองคน
เลือดนี่มันเขาเป็นเรือ
อีหยังสินี่บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นพี่น้องนึกว่าแม่นเห็ดเผาะ นะครับผม ตามมาครับ
เอ้า กินในห้องเจ้า
ฮะ
บ่มา
เห็นอีกแล้วครับบอบอเห็นอีกแล้วพี่น้องสองสามดอกพี่น้องโบมพุ่นน่ะ นะครับ บอบอเห็นตอนแรกเห็นดอกเดียวครับเห็นเห็นดอกนี้ครับ เอาหญ้าออกจังเห็นอีกสองดอกครับผมพี่น้อง ผมพี่น้อง เก็บนำกันครับผมนะครับโอ้ขีนขึ้นกระดอกบักใหญ่นึงพี่น้องผม พูนะครับ ตกใจเลยพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันครับพี่น้องผมมาเด้อพี่น้อง เคลียร์ก่อนครับผม เออโอ้ ถือตัว นี่ครับผมพี่น้องดอกนึงครับ เห็นอีกแล้วครับ นี่พี่น้อง นี่ครับดอกนึง นะครับผมติดตามกันครับ โอ้พี่น้อง พี่น้องพี่น้องครับผมนะพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับพี่น้องครับ เถาสร้างมันพี่น้อง ครับ เถาสร้างมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้มโดนๆครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง เก็บเห็ดกันครับ นี่ ดอกข้าวยังไงพี่น้อง นะครับ ครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม นี่ ครับดอกนึงพี่น้อง เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นด้วยครับผมพี่น้องครับ บริกดถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับผมเพิ่งเมื่อกี้ครับ ไปลุ้นกันครับ เอาป้าบอยขอตัวหาเห็ดก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ ฝาก พี่น้องไว้ทุกหม่องบอนเด้อครับ เอไอสายยิง พี่น้องมือทุกหม่องทุกบอนครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องของบ่าวบอยขวัญชัย Channel เด้อพี่น้องผม บ่าวบอยที่ขอตัว หาเห็ดก่อนเด้อครับ ขอให้พี่น้องร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงมือสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ